เอาล่ะมากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองวันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาพวกเราลงพื้นที่จังหวัดนครปฐมเพื่อให้การช่วยเหลือหญิงชราที่ไม่มีเงินทำหมันแมวซึ่งเลี้ยงไว้ตั้ง58ตัวค่ะแต่ว่าล่าสุดมีปศุสัตว์และผู้ใจบุญลงพื้นที่ไปช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายจนคุณยายมีรอยยิ้มออกมาได้ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
ยายหนูหอมทับทิมเทศอายุ 74 ปี อาศัยอยู่ที่ 95/3 หมู่ 7 บ้านอ้อมพยศตำบลโพรงมะเดื่อ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม อาศัยอยู่กับสามีในบ้านพัก ซึ่งมีการจัดสร้างโรงเรือนสำหรับให้เป็นที่เลี้ยงหมาแมวมากกว่า 60 ตัว ที่ผ่านมามีผู้ใจบุญได้จัดส่งอาหารแมวมาให้ทุกเดือน แต่ด้วยจำนวนหมาแมวที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากไม่เคยมีการทำหมันเพื่อควบคุมจำนวน เพราะการทำหมันหมาแมวแต่ละตัวใช้ค่าใช้จ่ายสูงตัวละหลายร้อยถึงหลักพันบาท นั่นยิ่งส่งผลกระทบไปถึงรายจ่ายในครัวเรือน ซึ่งยายหนูหอมและสามีมีรายได้จากลูกหลานมาบ้าง และมีเพียงเบี้ยสูงอายุเป็นรายได้หลักทำให้ไม่เพียงพอในการเลี้ยงตัวเองและหมาแมวที่เลี้ยงเกินครึ่งร้อยชีวิต
กินมั่งอดมั่งอะตอนที่เขายังไม่บริจาคนะกินมั่งอดมั่งบอกตรงๆเลยซื้อที10
อืม
ถุง ซื้อหน้าตลาดเนี่ยถุงละ 50นั่นน่ะ
อืม
ซื้อที10 ถุงมั่ง5 ถุงมั่งกินอิ่มมั่งไม่อิ่มมั่ง
ถึงเวลาให้อาหารแมวต้องมีกิน เพราะมันไปหากินเองไม่ได้ ยายก็อดเอาให้แมวกินก่อน โชคดีที่มีหน่วยงานเข้ามาช่วยถึงที่ ยายไม่อยากได้อะไร นอกจากอาหารให้หมาแมวที่ยายเลี้ยง เพราะเป็นสิ่งที่ยายเห็นมันหิวแล้ว ยายก็ทุกข์ทรมานใจ ด้วยความเดือดร้อนของยายทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครปฐมร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมืองนครปฐมองค์การบริหารส่วนตำบลโพรงมะเดื่อตั้งแคมป์จัดทำห้องผ่าตัดสนามทำหมันแมว 58 ตัวให้คุณยายหนูหอมที่เดือดร้อนขอความช่วยเหลือหลังประสบปัญหาดูแลสัตว์เลี้ยงที่เพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็วหากใครอยากช่วยยายหนูหอมและเพื่อนยากหมาแมวของยายก็สามารถร่วมด้วยช่วยกันได้ที่เลขบัญชีโดยตรงเลยนะคะ หลายคนมองว่าเรื่องนี้อาจจะเล็กน้อย แต่คนใจบุญที่รักสัตว์ คงไม่อยากเห็นคนชราสองตายายต้องมาลำบากเพื่อให้สัตว์เลี้ยงต้องอิ่มท้อง และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว. M Herb ดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ